สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินข้าวแลงนำกัน นอน นอนแล้วก็ตื่น นอนแล้วก็ตื่น ตื่นแล้วก็ไห้ เฮ็ดหยังก็บ่พอแล้วหยังสักอย่างเลย นึ่งข้าวก็แล่นเฮ็ด ล้างถ้วยก็แล่น ถ้วยยังไม่ได้ล้างซ้ำมื้อนี้ อุ่น ตอนนี้อุ่นแกงเมี่ยนให้พ่อเพิ่นเนาะ พ่อเพิ่นไปก้นมันเพื่อมากับค่ำมืดเลยพี่น้อง เมื่อก้นมันอยู่บ้าน เพื่อมากับค่ำมืดเลย ตอนนี้กำลังอุ่นแกงที่เหลืออันแกงอัน แกงเป็ดมื้อเช้านี่แหละ ที่เหลือผูกแขน แม่ก็หิวข้าว ตอนนี้ก็กำลังสิกินข้าวนี่พี่น้องมาเด้อ กินข้าวกับซั่วไก่ กินได้อย่างเดียวคือไก่ เป็ดกินบ่ได้ คนน้อยก็ให้ให้ ให้บ่อยู่ เอานอนเมื่อกี้นี่ แม่ยังไม่ได้อาบน้ำนี่ แต่ว่าลูกหาอาบแล้ว พอเขาอุ้มมาสิแล้วก็นอน ลืมมือเลยพี่น้อง เลี้ยงลูกมันไม่ง่ายเลยนะ มันไม่ง่ายเลยนะ <laughs> ไม่ต้องมองหน้าแม่ กิน ฮะเด้ พออุ้มแล้วก็บ่กินนม คันว่างแล้วก็ให้ว้าว อยากกินนมขนาด มันหิวข้าวบ่ กินนมแล้วบ่อยู่ท้องบ่หรือจังใด เด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน อาหารแม่ลูกอ่อน กินมีหยังไรก็บ่ได้ เมื่อแต่หันก็กินนมลายแล้วก็อ้วก เมื่อคืนก็อ้วกเต็มเบิดเสื้อผ้า สัตว์จวกๆออก ยามกลางคืนบ่ค่อยอยู่ มีแต่ไห้ พอเฮาอุ้มแล้วก็หยุด ผายสิไปอุ้มได้ตลอดเนาะ แต่นี่ก็ยังเจ็บเบิดละสันหลัง ปวดเบิดตอนนี้ โอ้ย ย่อยจากคนน้อยเนาะ บ่มีผู้เอาพี่น้อง วางไว้ก็ให้ บ่อยากเว้าโลด พอแม่อุ้มแล้วก็นอน แม่ว่างแล้วก็ตื่น ตื่นแล้วให้ นอนตอนนี้คือนอน <laughs> หมวกก็ใส่ให้ก็มีแต่หลุด นอน เว้าแนวใดเขาก็บ่มื่นตา คันว่างปุ๊บนี่ เว้าแนวใดเขาก็เมินตานี่ ลูกลี ลูกรอ ลูก เพื่อพ่อสิมาก็ดึกดื่น หนาวสิตายเลย ห้าหก จะต้มน้ำต้มกับปานนี่อ้าว <laughs> กองเกาะกองก้อยอยู่นี่เลยพี่น้อง ต้มน้ำก่อน กินน้ำดิบบ่ได้เนาะ มันอะนะ ปากเฮามันหมาดเบิดเลยตั้งแต่กินน้ำร้อน กินก็บ่แซ่บพี่น้อง ต้องกินน้ำต้ม เท่านั้น ถามว่าหายดีแล้วบอกอะยังบ่หายดีดอกพี่น้อง ยังเจ็บท้องอยู่เนาะเวลาเฮาอุ้มลูกบ่อยๆ มุกเอา เฮ็ดได้สะ วางบ่ได้ เมื่อกี้นี่ก็แล่นลงไปเกลือเป็ดเมื่อกี้นี่นะ ระแวงอยู่คือย่านหาวาง ยังไปอาบน้ำมึง จักสิปงได้หรือบ่เลย มันก็ป้อนนมแล้วมันบ่อยู่พี่น้อง มันต้องป้อนข้าวนำ ว่าสิลองป้อนข้าว พ่อก็ยังบ่ว่าง รถก็บ่มีพ่อไป จะไปซื้อเอาข้าวกล่องมาให้ ป้อนเพิ่นลองเบิ่งจักหน่อยหนึ่ง เขาว่ามันอยู่ท้องแบบมันนอนเต็มอิ่มก็คือสิมันหิวข้าวเนาะ อันนี้นอนบ่ได้เต็มอิ่ม สิตายแล้วกลางคืนลูกมาอุ้มนั่ง มื้อแลงอีกจักสิว่าจั่งใดอีกพี่น้อง ตอนนี้นอน เดี๋ยวกินข้าวแล้วเดี๋ยวสิไปวาง แล้วก็สิแล่นลงไปอาบน้ำ อาบน้ำก็อาบแลน บรรยากาศก็หนาว บางคนก็สบายเนาะเลี้ยงลูก บางคนก็บ่สบาย มันตาลอกๆลอกๆเลย เอาเป็นว่าไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ บางคนก็ คอมเมนต์จังซั่นจังซี่เนาะ บ่ใส่ส่งใส่เสื้อให้ลูก <laughs> ที่จริงก็ใส่พี่น้องใส่แล้วแบบว่า พอดี สมทบกับเพิ่นอ้วกใส่แล้วข้อยก็ทอดเนาะเสื้อผ้าลูกเปียกเบิดนะ ทอดออกแล้วก็เลยถ่ายคลิปลงนะ ข้อยก็เป็นแม่คนทั้งทีเนาะข้อยก็ฮู้คือกัน คอมเมนต์เดี๋ยวลูกก็ตายหรอกว่าซั่นโอ้เหมือนกระแซงลูกข้อยนี่แหละ <laughs> ข้อยก็คนเนาะสิปล่อยให้ลูกอันเป็นปอดจนตายปานนั้นบ่คิดในใจ เนาะบ่ง่าย เสื้อผ้าก็ใส่ให้อยู่กับแล้วสิอาบน้องอาบน้ำก็ต้องแก้เนาะเพื่อสิใส่ให้ตลอดแม่นบ่บางทีมันเปียกก็แก้แก้ก็ใส่ให้ใหม่ แต่สมทบกับถ่ายคลิปลงถ่ายลงคลิปแล้วบ่ได้ใส่เสื้อนะเขาก็เลยมาคอมเมนต์เนาะ <laughs> ก็เพิ่นก็เป็นห่วงอย่างนำหั้นแหละ แต่ก็ว่าบางทีเว้าก็ขึ้นคำกว่า เดี๋ยวลูกตายหรอกว่าซั่นแล้วจะเสียใจโย โอเคพี่น้องเดี๋ยวข้อยก็ สิเอาเพิ่นไปวางหลังสิแล่นลงอาบน้ำ มันตายอยู่ <laughs> ยุ่งยากบ่ค่อยได้ลงคลิปก็ไว้สิแหละพี่น้องเพอบ่ได้ไปไสก็เอาลูกอยู่แต่ในเฮือนลมก็แห้งแห้ง ไปไสก็บ่ได้เนาะ ลมกระดอกกระเดีย รถอันนี้ก็ปู้โพดเนาะเข้าทางบ้านคนก็แล่นหันกระดอกกระเดีย โอเคพี่น้องไปก่อนบ๊ายบาย